ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 16 สิงหาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับ10ล่างโป แบ่งปันดับ5แบ่งปันดับ5ตัวเดียว ดับตัวเดียว5ดับ5ตัวเดียวนะ อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8นะ ดับ8ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ คนชายแดน แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง แบบ4ตัว6 7 2 4 6 7 2 4นะ6 7 2 4แนวทางที่แล้ว7 8 3 5นะ ต่อไป ครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง2สูตร จับคู่47 46 07 06 47 46 07 06นะ แบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง2ตัวบนตรงท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง10หน่วย10หน่วย รวมชุด36 37 45 46 48 64 66 67 75 76 7 8 8 4 8 5 8 7นะ เป็นแนวทางคู่2ตัวบน ต่อไป ครับผมใบนี้ ปู แนวทางดับ10ล่างแนวทางดับ10ล่าง ก็แบ่งปันดับ3ดับ3นะ ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ มีผ่านมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่าง ฝั่งซ้ายหลัก10ฝั่งขวาหลักหน่วย หลัก10 3 6 9 2 7หลักหน่วย0 2 4 6 9 3 0 3 2 3 4 3 6 3 9 6 0 6 2 6 4 6 6 6 9 9 0 9 2 9 4 9 6 9 9 2 0 2 2 2 4 2 6 2 9นะ7 0 7 2 7 4 7 6 7 9 ก็ แบ่งปัน 25 ชุด แบ่งปัน 25 ชุดนะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ ปั่น 10 หน่วยบน 2 สูตร สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 792 กับ 158 จับคู่ 17 19 12 57 59 52 87 89 82 กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยเนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางสูตร2ตัว สูตร2ตัวท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม5 6 7จับคู่กับ9 9 5 9 6 9 7 9 5 9 6 9 7นะ แบ่งปัน3คู่ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ 0525 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวันชายหลักร้อยสิบ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบชูนนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน2สูตรชูน0 3 6 7 8 0 3 6 7 8นะ5ตัวนะ แบ่งปันชูน5ตัวให้ พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนะท่านผู้ชม3ตัวตรอง0 3 7 0 4 6 0 6 4 0 7 8 0 8 7 1 3 7 2 6 7 2 7 6 2 7 8 2 8 5 2 8 7 8 3 6 8 3 7 9 3 6นะ ต่อไปครับผมใบนี้ นาคิโนมอเตอร์ไซค์นะนาคิโนมอเตอร์ไซค์ แบ่งปัน1 2 3 5 6 7 1 2 3 5 6 7นะ แบ่งปัน6ตัวนะแบ่งปัน6ตัว นาคิโนนาคิโนนะ ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวโต๊ด3ตัวโต๊ดนะ ก็แบ่งปัน0 1 0 1และก็3 6 9 0 1 3 0 1 6 0 1 9 3 6 0 3 6 1 3 9 0 3 9 1 6 9 0 6 9 1ต่อไปครับผมใบนี้ ปูเบ่งปันแนวทาง ดับ10ล่าง นะ ปูแนวทางดับ10ล่าง แบ่งปันดับ8นะแบ่งปันดับ8ตัวเดียวใบที่3เนาะ ท่านก็แบ่งปันหลายแนวทาง ดับ10หน่วยล่างนะ ปูเจ้า ของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักหน่วย แบบ3ตัว หลักหน่วยแบบ3ตัว6 9 3แบ่งปัน6 9 6 9แล้วก็3 3ตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้ว0 3 7 0 3 7นะ ต่อไปครับผมใบนี้สูตรบนล่าง 8 4 8 5 9 4 9 5 8 4 8 5 9 4 9 5 8 4 8 5 9 4 9 5ขอบคุณจริงๆนะชุดบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ สูตร3ตัว สูตร3ตัว110หน่วย ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ชน2นะ3 2 4ชน2นะ5 8 5 2 8 5 2 5 2 8 8 5 2สรุปแล้ว3สูตร วิ่ง110หน่วย017คูณ6ประตูนะ017ไม่ชูนคูณ6ประตูนะท่านผู้ชมก็จะได้6ชุด3ตัวตรง ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางหลักร้อย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยแบบ2ตัว7 8ก็แบ่งปัน7และก็8 2ตัว2ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ ต่อไป ครับผมใบนี้นะ คนชายแดนแบ่งปันแนวทางวิ่งล่าง แนวทาง10หน่วยล่างนะ73 78 79 23 28 29 43 48 49 63 68 69นะ รวมแล้ว12คู่ รวมแล้ว12คู่ หลัก10 6 7 2 4แล้วก็หลักหน่วย 389นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไป ใบนี้ครับผม12ชุด2ตัวบน X ไพนะ X พ อดีต ที่ผ่านมาก็ ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน222นะ309 352แนวทางที่แล้ว2552แนวทางใหม่นี้ครับผม81 82 91 92 01 02 03 83 93และก็11 12 13นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมต่อไปครับนะ ใบนี้ครับ วิ่งล่างตัวเดียวเนาะ วิ่งล่างตัวเดียว แบ่งปันวิ่ง3แบ่งปันวิ่ง3ตัวเดียวนะ แบ่งปันวิ่งตัวเดียว3วิ่ง3ตัวเดียวท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ก็ แนวทาง10หน่วย10หน่วยนะ ต่อไปครับผม ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง3ตัว คูณ6ประตู อดีตที่แล้ว852อดีตที่ผ่านมาเที่ยวละตัวก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม2 3 4 7 8 9และก็1 2 3จับชุด 482 472 473 492 471 491 82 72 92 73 71 81 91ขอบคุณมากเลยนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไป ครับผม ต่อไปครับใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Plern แบ่งปันแนวทาง3 4ตัวตรงนะ แบ่งปันแนวทาง4ตัวตรง ก็แบ่งปัน 3547 3567 3587 3657 3857เน้น 3547 3587 3857นะท่านผู้ชมส่วนชุด3ตัว547 567 587 567 857นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ก็แบ่งปันตัวเดียว5 5 6 7 1 8 5 6 5 6 7 1แล้วก็8 5 6แบ่งปัน3ชุด แบ่งปัน3ชุดให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม